สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ มาถึงหวยแพร่นะครับ ต่อจาก สูตรของงวดที่แล้วที่เข้า ถูกสาม เด้งเลย วันนี้จะเดิน ต่อหรือไม่วัดดวงกันเอาละครับ ไม่มีใครรู้อนาคต แต่เป็นความน่าจะเป็นที่เชื่อถือได้ ระดับหนึ่ง โอเคครับ วันที่หนึ่งสองสามเจ็ด ออกสามเจ็ดสอง ไอช่องเก่าที่บอกไอ้ดูโฆษณา ไอ้ดูตั้งแต่หัวจนจบมาเพราะว่า YouTube ก็จะได้ มีเวลา ลงโฆษณาหารายได้ของเขา ถ้าเราดูแต่ท้ายอย่างเดียว ก็เป็นการเห็นแก่ตัวไม่ได้ช่วยเหลือกับ YouTube แล้วก็ก็จะประเมินว่าช่อง อาจารย์แอดกระไม ไม่มีคุณภาพเพราะคนดูแป๊บเดียวปิด แต่ถ้าดูจนจบตั้งแต่เริ่ม อ่าเขาก็จะได้แสดงโฆษณา เขาก็จะมีวิดีโอแนะนำขึ้นไปหาคนมาดูวิดีโอ อาจารย์ก็จะได้ประโยชน์ แต่ทุกคนก็ร่วมมือกันดีครับลักไก่ดูท้ายวิดีโอ ซะส่วนมาก ก็เลยเซ็ง จนมีปัญหาจน หลายเรื่อง ขอบคุณบางคนที่เอาแต่ได้อย่างเดียวครับ ขอร้องเท่าไหร่ก็ไม่ทำ ก็เลยมาดูช่องนี้ไม่ต้องดูให้จบ มาดูที่ท้ายอย่างเดียวก็ได้ครับ งวดที่แล้วสามสี่หกเจ็ดหนึ่ง ออกสี่หนึ่งเจ็ดวันนี้สองศูนย์สี่ สามหก แล้วก็เอาตัวนี้ด้วย หนึ่งห้าครับ ก็มีอยู่แค่นี้ครับ นี่หวยแพรครับจับได้ตามนี้ สองศูนย์สี่ สามหกหนึ่งห้า หรือจะมีเก้าอีกตัวก็ได้จับรวมไปนะครับเก้าต่อจาก สูตรนี้เนาะ จะใส่เก้าให้อีกตัวเผื่อไปจับเพิ่มเอา เผื่อใครชอบนะ อ่า นี่ที่อาจารย์จับให้ก็มีนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดที่แล้วถูกสามเด้งงวดนี้จะได้สักเด้งหรือเปล่า สิบหกกรกฎาคมหกห้าหวยแพรครับ โอเคนะครับ